โอเคก็ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม BOT ในเกมที่ชื่อ Modern Warship นะก็ ห่างหายกันไปนานเลยผมไม่ได้ลงคลิปไปสองอาทิตย์นะ ก็โอเคมา ก็ uss missuri เนี่ยผมเคยรีวิวมันไปแล้วแต่ว่า อ่าได้มีอัปเดตใหม่แล้วมันถูก buff นะ หลักๆก็จะเป็น buff เรื่องที่มันสามารถเลี้ยวตอนอยู่กับที่ได้ หรือว่ามันเป็นมาก่อนตั้งแต่ก่อน buff นะ ไม่แน่ใจแต่ว่าก่อนหน้านี้ยามาโตะมันเลี้ยวกับที่ไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ยามาโตะก็เลี้ยวกับที่ได้แล้ว หลัก Missouri โดน buff ปืนนะ ก็ส่วนใหญ่เป็นปืน ส่วนความถึกอะไรก็ไม่น่าจะโดนนะ แต่ยามาโตะโดน buff ความถึก ก็มาเล่น Missouri หลังโดน buff นะ ส่วนเรื่องอาวุธเนี่ยผมเคยพูดถึงไปแล้ว ก็มาเปลี่ยนอาวุธกันเลยดีกว่า ผมจะไม่ติด พี ห้าร้อย บาซาแล้วนะ เพราะผมคิดว่า Missouri เนี่ย missile ควรติดสายสแปมนะ เพราะว่าช่องโหว่ระหว่าง burst เขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นผมจะติดเป็นสายสแปมเป็น เอ็ม ดี ซี เอ็น กับ Scrap Naval ส่วนเฮลิคอปเตอร์ผมใส่เป็นมังกัสตานะ จริงๆควรติดฮอที่มีตอร์ปิโด แต่ผมว่ามันก็กันเรือน้ำไม่ค่อยได้เหมือนเดิม ส่วนต่ออากาศยานเนี่ยมีน้อยครับ สี่ป้อมก็ติดเอาคุ้มเป็นกาปันนะ สายที่ผมติดสายสแปมมาให้ Missouri เพราะว่าหลักๆเลยก็ช่องโหว่ระหว่าง burst อ่าเดี๋ยวผมจะขอติดธงเป็นธงอเมริกาก่อนแล้วกัน โอเค นี่ครับปืนใหญ่ของ Missouri เนี่ย อ่า ปืนใหญ่ Missouri มันรีประมาณเท่าไหร่ ขอดูปืนเนี่ยปืนใหญ่ ปืนใหญ่ Missouri เนี่ยรีสิบสองวินะ ส่วนปืนรองเนี่ยรีเจ็ดวิ ซึ่งไอ้ปืนรองเนี่ยถือว่าสำคัญมากครับ แล้วก็ปืนต่ออากาศยานเนี่ยรี สี่จุดห้าห้า วิ ซึ่งหมายความว่า Missouri มีช่องโหว่ที่จะไม่สามารถทำ damage ได้ สี่จุดห้าห้า วิ เพราะว่าไม่มีปืนใหญ่อัตโนมัตินะ เพราะฉะนั้น สี่จุดห้าห้า วินี้ Missouri จะโดนยิงฟรีได้เลย ซึ่งถ้าเราติดขีปนาวุธที่มัน cooldown ช้าๆไป สี่จุดห้าห้า วิ คือเป็นช่องโหว่ไปนะ แล้วก็ที่สำคัญคือ สี่จุดห้าห้า วิของปืนต่ออากาศยานเนี่ย มันเบามากนะ เพราะว่า ปืนต่ออากาศยานของ Missouri เนี่ย อ่า มัน damage ประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะ แล้วมาดูปืนรองที่ ควรจะเป็นตัวทำ damage ไวๆเนี่ย ไอ้ปืนรองปืนใหญ่ Mark สิบสองเนี่ย มันรีเจ็ดวินะ ซึ่งปืนรองมันไหนนะเนี่ย เนี่ยปืนต่ออากาศยานเนี่ย รีสอง รีสี่จุดห้าห้าวิ damage สองหมื่นเจ็ด ซึ่งเบามากนะ แล้วปืนรอง Mark เจ็ดเนี่ย damage หกหมื่นนะ ซึ่งมันควรจะรีไว ขีปนาวุธเนี่ย ผมก็เลยติดเป็นสายสแปมไปเพื่อที่จะให้ อ่า เอ็ม ดี ซี เอ็น กับ Scrap Naval มันรีเจ็ดวิด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นก็มันรีเร็วเท่าปืนรอง แต่มัน ก็ยังถือว่าเป็น damage เสริมได้นะ ก็มีวันนี้สำหรับที่ผมเลือกติดสายสแปมใส่ Missouri ไป ใครจะติดสายแบบแรงๆก็ได้นะ มันก็แล้วแต่ความชอบความถนัด แต่ว่าผมจะติดประมาณนี้ โอเคก็ไปดู gameplay กันเลยดีกว่า โอเคมา ก็มาอยู่กันใน gameplay โหมดออนไลน์นะ ก็ผมไปเล่นในคุ้มกันขบวนเรือนะ เราอยู่ในทีม คุ้มกัน เราต้องปกป้องเรือขนส่งสินค้า เรือขนส่งน้ำมัน ฝั่งนั้นมีโอไฮโอ ยามาโตะสองลำ เฟลเชอร์ แล้วก็ นาฮิมอฟ ฝั่งเรามีซูเปอร์ใช่ไหม Missouri เรือสุ่ม แล้วก็อะไรอะ ดูไม่ทัน ช่างมันเถอะ ลืมดูของฝั่งตัวเองนะ <laughs> เออเหมือนจะมีศัตรูกำลังวิ่งมาอย่างรวดเร็วเลย เดี๋ยวเรามารอดักกันดีกว่า เรือดำน้ำฝั่งนั้นยิงคิวเคลียร์มา เรือดำน้ำในโหมดคุ้มกันเดี๋ยวผมเกลียดมากนะ มันแบบโจมตีเรือมัน มันโจมตีเรือขนส่งสินค้าโหดมากอะ แล้วมันไปทำอะไรไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันอยู่แบบแนวหลังๆเลยอะ อุ๊ย เฟลเชอร์ครับ มาสิ มาสิ เอากดไฟเหรอ กดไฟเหรอ ไม่เป็นไร ด่านนี้เล่นโหมดนี้อย่ากลัวตายครับ เราเกิดใหม่ได้ เราไม่ต้องกลัว สละชีวิตได้สละเลยนะ เพื่อคุ้มกันขบวนเรือ เฟลเชอร์ มานี่ ไม่ต้องถอย โอ้ สแคปนาวัลไป ขีปนาวุธเรียบร้อยครับ ยามาโตะ เอื้อ เนี่ย อย่างนี้เลย สละชีวิตเพื่อเรือนะ เพราะว่าเราเกิดใหม่ได้ไม่ต้องกลัว อ่า ตอนนี้ซูเปอร์ไปยื้อกับยามาโตะอยู่ที่หัวมุม ใช่ไหม ยามาโตะใช่ไหม เออ ใกล้ตายแล้ว เรือดำน้ำกำลังยิงเคลียร์มา เดี๋ยวผมปล่อยฮอไปจัดการเลยแล้วกัน ไอหมอนั่นเลือดนิดเดียว โอเค เรียบร้อยตายครับ โดนเพื่อนยิงนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตามประกบเรือไปก่อน เฮ้ย ใครมา ใครมา อะไรอะ ยามาโตะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ตายอย่างรวดเร็ว สามลำขนาดนี้ ไม่รอดก็แปลก ไม่รอดก็ปกติแล้วล่ะ ใครรอดนี่สุดยอดมาก โอ้โห เรือดำน้ำ ใครก็ได้จัดการเรือดำน้ำเถอะ เอาเบลกูลงเบลกูลอดอะไรไปหลอยอะไรเงี้ย ดูมันยิงดิ ไม่มีใครทำอะไรได้นะ เพราะว่าผมโจมตีเรือดำน้ำไม่ได้ ข้อเสีย Missouri อยู่ตรงนี้เลยนะ มันแพ้ทางเรือดำน้ำโอ้ มันยิงมาอีกแล้วอะ โอ้โห มันเล็งผมด้วย เพื่อน เราดูเรือดำน้ำเล็งอะ อ่า เหมือนเรือจะเลี้ยวนะ งั้นผมเลี้ยวตามเรือไปเลย <laughs> เฮ้ย ใครจะโผล่มา ใครมา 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 ยามาโตะครับ โดน โอ้โห ไม่เข้าครับ เข้าแค่สี่หมื่นสอง ติดเกาะนะ โอ้ย ผมติด ผมว่าอยู่ผมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไม่ได้ ผมติดนะ ติดเกาะ Missouri บางครั้งก็เล่นยากนะ เพราะว่าเป็นเรือที่ค่อนข้างยาวนะ เป็นเรือที่แบบ เล่นมุมอะไรเงี้ย ต้องโผล่ไปเยอะนะ ต้องโผล่ไปหมดลำเลย เพราะว่า เป็นเรือที่ยาวในที่สุดในบรรดาประจันบานสายฟรีแล้วนะ ยามาโตะจะเป็นอ้วนๆสั้นๆนะ แต่มันก็ยาวอยู่นะ ยามาโตะ แต่ว่า มันสั้นกว่า Missouri นะ มัสซาก็สั้นกว่านะ คือ Missouri นี่ยาวสุดนะ จะโผล่ก็ต้องโผล่เยอะสุด โอ้เรือดำน้ำยิงนิวเคลียร์อีกแล้วอะ เพราะว่าตอนนี้เรามีโอกาสแพ้สูงระดับหนึ่งครับ เพราะว่า เรือดำน้ำสแปมนิวเคลียร์ใส่ไม่หยุดเลยนะ แล้วไม่มีใครไปโจมตีเรือดำน้ำได้เลย เพราะว่าทุกคนยุ่งอยู่กับการกันแนวหน้านะ ตอนนี้โอกาสแพ้สูงมากๆ ดูสิมันยิงมาอีกแล้วอะ ดูสิแป๊บๆมันยิงเอายิงเอาอะ โอเคถึงจุด checkpoint ครับ เออ แล้ว Missouri ผม นานนะกว่าจะไปถึงเรือเอาจริงอะ ยูชาคอฟใช่ไหม ยามาโตะทำอะไร ถอยกลับไปซะ โดน missile ไป เรียบร้อยครับ ยามาโตะเลี่ยงนะ เอ้ยเอ้ย ใครมาอีก นาฮิมอฟใช่ไหมทีมเรา เฮ้ย ยามาโตะอีกแล้ว โอ้โห จุดเกิดเลยครับ เดี๋ยวนี้เอาเรือ ผมเอาเรือผมบังเรือเลยนะ เอาเรือบังเรือครับ ให้ oil carrier มันวิ่งผ่านไปแล้วผมจอดกันตรงนี้ไว้เลย ถ้าผมตายก็ให้ซากเรือผมมันกันให้เรือนะ ไม่ต้องกลัวตายครับ ยิงไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย ยามาโตะตายซะ โอ้โห ยามาโตะเลี่ยงไหม น่าจะเลี่ยงนะ ส่วนเรือก็ขับผ่านไปครับ แต่ว่าซากเรือผมมันไม่ได้ใหญ่ขนาดที่มันจะไปกันได้หมดนะ มันก็พอปิดช่องทางได้เล็กน้อย เฟลชเชอร์มาทำอะไรฮะ เฟลชเชอร์ไปไหน เฟลชเชอร์ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องหนี เฟลชเชอร์เหมือนจะไม่ยอมไปง่ายๆนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฟลชเชอร์จะมาโจมตีเรือครับ ไม่ได้ยิงหรอก ไม่ได้ยิงหรอก <laughs> เฟลชเชอร์ตายต่อหน้าต่อตา เออเอาเรือหนึ่งตายแล้ว ยามาโตะ โอ้โห มาสิ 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 ยามาโตะ มาสิ นิวเคลียร์ซ้ำไปอีก โอ้ย เรือดำน้ำ ปานีกันหน่อย ยามาโตะไม่รอดนะ เรียบร้อย ต่อไปเฟลชเชอร์ ไม่เบื่อไม่เมาครับ เจอกันบ่อยละ มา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  ไม่ต้องหนี เฟลชเชอร์ เรียบร้อยครับ เฟลชเชอร์ไม่รอดนะ อุ้ยเรือดำน้ำมันยิงนิวเคลียร์โหดมากเลยอะ ตอนนี้ถ้าไม่จัดการเรือดำน้ำคือยังไงก็ตายนะยังไงก็ไม่รอด แต่ต่อให้ไปแบบใกล้ถึงแค่ไหนเรือดำน้ำยังยิงอยู่อย่างนี้ก็ไม่ไม่รอดครับ ดูดิยามาโตะมาอีกอะทั้งยามาโตะทั้งเรือดำน้ำอะไรอะ มันยิงเรือเราโหดมากนะ ยามาโตะจะหนีไปไหนมาให้ฆ่าซะดีๆ ไม่รอดนะ เฟลเชอร์ เอาไหนๆเรือสองก็จะตายแล้วใกล้แพ้แล้วขอสักคิวหน่อย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมานี่เอายามาโตะก็ได้ เอาไงอะ มาสิมาสิมาสิ ขอสักคิวขอสักคิว ขอสักคิวก่อนแพ้ ขอสักคิวก่อนแพ้เรียบร้อยครับยามาโตะตาย เฟลเชอร์โอ้ยไม่รอดครับเรา เอื้อ เรียบร้อยนะผมตายนะ เรือสองก็ไม่น่ารอดนะ เรือสองเรียบร้อยครับพ่ายแพ้นะ ไหนขอมาดูสถิติสิ เป็นยังไงบ้าง damage สามล้านค่าสี่ assist ห้าอันดับสองนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกัน โอเคก็มาอยู่กันในเกมต่อมาแล้วเป็นออนไลน์นะ deathmatch ธรรมดานะไม่ใช่คุ้มกันแล้วก็ มาสำหรับตาสุดท้ายของคลิปนี้ ไหนขอเช็คก่อนเลยฝั่งนั้นเนี่ยมีเรือดำน้ำ วี พี ได้แล้วมีซูเปอร์มีฮูดมี battlecruiser นาฮิมอฟ ฝั่งเราก็ซูเปอร์ missuri เฟลเชอร์ นันฉางแล้วก็เอ่ออีกลำหนึ่งอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกหรืออ่านไม่ทันก็ไม่รู้ โอเคก็นาฮิมอฟปั่นโค้งๆนี่ไงนี่ไง นาฮิมอฟเจ็บครับนาฮิมอฟเจ็บ เจอผมยิงระยะแบบโหข้ามเขาอ่ะ เดี๋ยวผมเลี้ยวก่อนนะ มีมาอีกไหมมีอีกไหมเดี๋ยวปั่นโค้งๆอีกสักรอบ โอเคเดี๋ยวเราจะไป ทางนั้นดีกว่า ตามเพื่อนไปนะ ถูกใจจัดนะฮิมอฟโดนปั่นโค้งอะไรอะไรปั่นโค้งอีกสักรอบโอ้ไม่หลบไม่ได้นะติดภูเขา เออ เหมือนหูดจะเป็นตัวตึงฝั่งนั้นนะ เอ็ม ดับเบิลยู Press Angel เพื่อนเราเจ็บนะ โหเพื่อนทำไมเจ็บกันไวจังอะครึ่งหลอดเลยเหรอ แสดงว่าฝั่งนั้นต้องไม่ธรรมดานะเนี่ย มาแล้วครับไอ เอ็ม ดับเบิลยู Press Angel ไอหูดนะ ได้ข่าวว่าเรือใหม่เนี่ยหูดเนี่ยเป็นเรือที่ดีด้านปืนนะ เขาบอกว่าปืนรีไวนะก็คู่แข่งบิสมาร์กนะ เจอหูดแล้วครับ หูดหูดมานี่เลย ฉันจะเอาแกให้จมเหมือนกับตอนที่แกสู้กับบิสมาร์ค มา อย่าหนีสิ มานี่ มา เข้ามา ตายไหมตายไหม หูดไม่ตาย เหมือนมันหลบทันนะฮิมอฟมาต่อ อาซัส อาซัส หลบก่อน อาซัส อาซัส ใกล้ตายแล้ว อุ๊ย เดินน้ำครับ ดำ แล้วผมสู้เรือดำน้ำไม่ได้ อาซัส ความหวัง อาซัส อาซัส ต้องช่วยฉันจัดการเรือดำน้ำก่อน อาซัส อ้าว อาซัสเดี้ยงบรรลัยแล้วไง อาซัสเดี้ยงครับ บรรลัยแล้ว เรือดำน้ำมา อ่า ฝั่งนั้นเหมือนมิสซูรี่จะไปแล้วนะ ใช่ไหม ไม่ดิ ซูเปอร์ เออ ซูเปอร์ฝั่งเราก็ไปแล้วเหมือนกัน หูดโผล่มา หูด มาเลย ดักรอหูดเลยครับ รอบนี้มันไปสบายเหมือนตอนสู้กับบิสมาร์กแน่นอน หูดไม่โผล่นะ เหมือนรู้ว่าเราแคมป์อยู่ หูดเป็นไร หูด โผล่โผล่เร็ว หูด หูด เร็ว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  หูดเร็วเร็ว หูดมาเร็ว หูดมาเร็ว เร็วเร็ว รีบรีบโผล่มา หูด จะถอยกลับไปทำไม <laughs> จะถอยกลับไปทำไม เรือดำน้ำ อ๋อ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ย ไปไปไป ถอยกลับไป เรียบร้อยครับ <laughs> ปืนผมเรือดำน้ำ บี พี เดินก่อนมันบางมากนะ ปืนใหญ่ผมแค่เข้าไม่หมดด้วยซ้ำอ่ะ มันเจ็บหนักจนตายเลยอ่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ หูดตายเหรอ หูดตายเพราะอะไรอ่ะ ผมยังไม่ได้ยิงหูดเลย หูดเป็นไรตายอ่ะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมจะไปปิดเกมกันดีกว่า หูดก็จมเหมือนตอนสู้กับบิสมาร์คเรียบร้อยครับ ก็เหลือแต่เราจะไปปิดเกมในฮิมอฟกับ Battlecruiser นะ มา ไปกันเลยเพื่อน เรามีมากกว่า เราเราเหนือกว่า โอ้โห ฝั่งนั้นยิงมา มา เดี๋ยวผมแทงเลย เราให้เพื่อนตาม นาฮิมอฟ ยู มานี่เลย โดนเข้าไป อุ้มเขาให้ครับ อุ้ย นาฮิมอฟ ยิงเราแรงอยู่นะ มันโดนแน่ๆล่ะ ไม่น่ารอดนะนาฮิมอฟ เจอมิสซูรี่ขนาดนี้ โอเคแล้วครับ นาฮิมอฟไม่รอด Battlecruiser มานี่ ผมน่าจะยังไหวนะ ไม่รอด Battlecruiser ไม่รอดครับ มานี่เลย Battlecruiser จะไปไหน เรียบร้อย ชัยชนะครับ ไหนขอดูสถิติสิ เป็นยังไงบ้าง ทำ damage ไปล้านสี่ค่าสอง assist หนึ่งอันดับหนึ่งนะ โอเคอยู่นะ สถิติไม่เลว แต่ว่า damage เราน้อยไปหน่อยเพราะว่าเรามัวแต่แอบนะ เรากลัวหูด เราพูดท้าทายหูดไปเยอะแต่ใจจริงเรากลัวนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับสถิติ โอเคเดี๋ยวก็ไปสรุปท้ายคลิปกันเลย โอเคก็สำหรับเจ้า uss Missouri เนี่ยรวมหลังจากที่ buff มาเนี่ย gameplay ยังไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะ gameplay ยังเหมือนเดิม ก็ gameplay ผมก็จะดีขึ้นเพราะว่า damage แรงขึ้นนะแต่ว่าแพ้ทางก็ยังแพ้ทางเรือดำน้ำเหมือนเดิมนะก็แนะนำใครมีเฮลิคอปเตอร์ที่มันโจมตีใต้น้ำแรงๆเนี่ยก็ติดไปเลยนะ แต่ว่าผมไม่มีนะ อ่าเฮลิคอปเตอร์อ่านี่ ใครมีฮอโจมตีใต้น้ำแรงๆติดไปเลยครับ แต่ว่าผมไม่มีนะ ผมมีฮอที่โจมตีใต้น้ำได้ไม่กี่ลำแล้วเบามากนะ ก็ผมเลยติดไม่ติดเลยนะ ผมเลยติดมังกัสตาก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะใช้คลิปนี้ในการตัดสินใจเลือกใช้เจ้า uss Missouri นะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ